สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวนิวคนโกมาแล้วครับ <laughs> เมื่อนี้สิพาพี่น้องมาเบิง ผู้สาวเลี้ยงงัวนะครับนี่ครับ สาวสวยเลี้ยงงัว เฮ็ดเกษตรผสมผสานเลี้ยงปลานะครับ ไอ้พิกัดแปลงนี่อยู่บ้านหมากไม้นะครับ ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ออกไปก่อน
เป็นแปลงของผู้จัดการแหวะคนสวย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
<laughs> นั่นครับเจ้าของแปลง <laughs> ผู้จัดการสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ มีความสุขนะครับเนาะ
แมน
เลี้ยงงัว
อยู่กับลูกๆนี่ล่ะ นี่ล่ะลูก
อยู่กับเด็กๆโอ้
ค่ะเด็กๆ
เลี้ยงทั้งหมดจักโตครับเนี่ย
มีแค่เจ็ดโตค่ะพี่
เจ็ดโต
แมน
เลี้ยงมาโดนหรือเปล่าครับ
ประมาณสองปีนี่นะจ๊ะ
สองปีแล้ว
แมน
เป็นสาวเป็นแสยังไงคืออยากเลี้ยงงัว
<laughs> ก็ไข่กว่า ก็ไข่กว่าอันนี้อยู่ เดี๋ยวเด้อ วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมาตั้งผีก่อน
อ่า
มันนั่งก้นที่อะไรยะนี่
น้ำก้น
แม่น
น้ำก้นคนสวยเนาะ
แม่นค่ะ
เอาที่แรกเลยนี่ไปยังไงมากไดคือได้มาเลี้ยงงัวครับ
มันก็ ก็คิดว่า ซื้องัวไว้ก็ไข่กว่าเอาเงินฝากไว้ในบัญชีนะคะ
ครับ
มันก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินเนาะต่อยอดได้จังซี่นะ
เป็นเงินฝาก
แม่น
ดีก็ฝากไว้ในธนาคาร
แม่นได้ดอกเบี้ยกันน้อยๆมานี่
ครับ
อืม
ดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า
แม่น
<laughs>
แล้วแต่ธนาคารบ่จ๊ะ
อืมที่แรกซื้อจักโตครับที่แรก
ที่แรกซื้อมาแค่เอ่อสองโตค่ะ
บ่
แม่น
ตัวใดตัวใดซื้อมาก่อนหมู่
พุ่นค่ะโตพุ่นโตข้างบน
ตัวพูด แม่ข้างบนนั่น
แม่นกับแม่นี่ล่ะ
อ๋อซื้อมันดิ
มันนี่ซื้อมาเพื่อก็ออกลูกจังซี่นะ
ครับ
มันก็หลายโตขึ้นมันนี่
ต่อมาเรื่อยๆ
แม่นะปีที่แล้วเอ้ยปีที่แล้วก็ซื้อตัวนี้มา
ครับ
ซื้อมาสี่หมื่นห้าตอนนี้ก็ท้องค่ะ
ท้องแล้ววันนั้น
ท้องสี่โตเลยค่ะตอนนี้ผสมเดี่ยวเรียบร้อย
โอ้
แม่นี่ก็ท้อง
ท้องสี่โตแล้ว
แม่น
โอ้ จากเดิมที่แรกนี่ซื้อมาแค่สามโต
แม่นค่ะ
ก็ออกมาเรื่อยๆ
แม่นตอนนี้มีเจ็ดตัว
นะครับเนาะ โอ้ โอ้ถือว่าอัน ตามแผนอยู่แล้วนี่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะนี่กะว่าถ้าบ่ผิดแผนก็ว่าจะหามาอีกอยู่ค่ะจักตัวสองตัว
ครับ อืม
ทั้งมันก็เลี้ยงง่ายนะค่ะ
ยังไงแนวไหนครับ
เลี้ยงง่ายแบบ พื้นที่เขาก็ใหญ่เติบอยู่นะค่ะบ่ได้ว่ามานั่งเฝ้าเบิดมื้อจังซี่นะ
ครับ
กับวันนี้ก็ปลูกหญ้าไว้เพิ่นกินติล่ะปลูกหญ้าหวานไว้นะคะทางนั้น
ครับ ปลูกหญ้าหวานกับหญ้าเนเปียไว้
เออเนเปียค่ะ
อ๋อการเลี้ยงนี่คือคือเฮาก็เลี้ยงแบบปล่อยเลย
ปล่อยเลยค่ะบางเทื่อก็ปล่อยอยู่ทางพุ่นแหน่ป่าบกม่วงแหน่ป่ายางแหน่แล้วก็
เนาะ
หม้องนี้ก็จะเป็นไร่นาเก่านะค่ะก็ปล่อยเพิ่นไว้กินอยู่นี่นะ
ครับ
ก็จะมีฟางนำฟาง
โอ้
ไว้ให้เพิ่นอยู่หันอยู่คอก
อืม เพราะว่าเฮาก็ใส่อันสายไฟมาล้อมไว้
แม่นค่ะ
กักกันพื้นที่ไว้
ค่ะ เพิ่นก็จะอิสระแน่อยู่มันบ่ได้แคบแฮงนะคะอยู่นี่
ครับ เจ้าของก็ไปหาล้อเล่น
<laughs> ไปหาถ่ายคลิปนี่ล่ะ <laughs>
<laughs>
อยากไปไสก็ได้ไปอะนะบัดนี้ยามบ่ว่างพอเพิ่นก็เมืองไห้อยู่นะค่ะ
อืม ครับเอาย่ามมันสิกินน้ำเลยครับ
พุ่นค่ะสาลงสาเลยเย็นๆค่ะแล้วก็อันจะใส่น้ำน้ำเอาใส่ถังไว้เพิ่นก็จะไปกินเองเพิ่นนะค่ะบ่ได้ยากน้ำเลย
อ๋อมีสระ ครับ ใส่ท่อไว้
ใส่ท่อใส่ถังไว้นะค่ะ
อ๋อ
บัดนี้ฟางสิก็จะเอาน้ำหดไว้จังซี่นะค่ะเพิ่นอยากเพิ่นก็ไปกินจังซี่นะ
ครับ ก็สิได้มาอันอันตอนเช้าก็แค่มาปล่อย
ค่ะมาปล่อยแล้วก็เอาเขาคอกตอนแลงค่ะ
ครับ บ่ย้านงัวบ่ครับ
บ่ย้านค่ะ
โอ
<laughs> มัน้ก็บ่แล่นใส่เด้ล่ะ
โอ้ เบิ่งแล้วก็เป็นชีวิตที่โอ้ชิวๆนะครับพี่น้องนี่หญ้าที่เพิ่นปลูกไว้ครับนี่
ค่ะ
โอ้นะก็หลายเติบ
ปลูกไว้บ่หลายค่ะ
อืม
บ่หลายปานใดเด้นี่เพราะว่าแต่กี้ปลูกทั้งพุ่นนี่ปลูกเป็นเป็นงานเลยนะคะบ่าวนิว
ครับ นี่บริเวณที่เพิ่นปล่อยนะครับเด้อ ให้เพิ่นหากินตามสบายเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะตามสบายเลยก็พอมีหญ้าอยู่
หญ้าก็ก็ยังยังเขียวอยู่นะครับเนาะ
เขียวอยู่ค่ะ
เป็นที่ชุ่มน้ำเด้อครับพี่น้องนี่
ค่ะ
หญ้าเพิ่น
ข้างล่างทั้งพุ่นค่ะบ่าวนิวข้างล่างพุ่นก็จะเขียวกว่านี้อยู่เพราะมันไกลน้ำอะนะคะ
โอ้ครับ
ทั้งพุ่นก็เฮ็ดเป็นป่าบกม่วงป่าบกม่วงสี่ไร่
ครับ
สวนยางอีกแปดไร่
ครับ
ค่ะ
กับ
ก็จะ
กับหน้าอีก
ค่ะพื้นที่หมดทั้งนี้ก็จะประมาณสามสิบเจ็ดไร่ค่ะก็ตรงข้ามนั้นก็จะมีอีกสามไร่อยู่ข้างพุ่นอีกก็เจ็ดไร่ค่ะประมาณนั้น
ครับ
ก็ไปได้หมดค่ะ
ไปได้เลย
ไปได้มันก็จะสอดกันค่ะแต่ว่าขามหนทางก็จะบ่ค่อยเพิ่นไปนะคะ
โอ้ยเฮ็ดทางม้าลายไว้ให้เพิ่นติล่ะ
เฮ็ดสะพานลอยซะ <laughs> อ่าก็ถือว่างามอยู่ค่ะงัว
<laughs> งามอยู่เนาะ
ค่ะ
นอกจากหญ้าแล้วก็สิให้กินเฟืองเป็นอาหารเสริม
ค่ะค่ะ
ครับอาหารว่าง
ค่ะอาหารว่าง
<laughs>
<laughs>
โอ้มันก็คุ้นเคยดีนะครับเนาะตัวนี้โอ้งามเลยนี่งัวแม่ตัวนี้งาม
อืม งามค่ะผิวสวยขนสวย
ครับ
อืม
นางหนา
อืม
อ้อชีวิตชิวๆของผู้จัดการนะครับพี่น้องนะ
<laughs>
เอาได้อีหยังเนี่ยจากการเลี้ยงงัวเนี่ยครับ
ก็ได้ความสุขนี่ล่ะค่ะก็สบายใจเนาะมันก็ได้เงินฝากไปนำจังซี่นะค่ะ
ครับ
มันก็คงสิซ้ำซื้อซื้อทองซื้อที่นี่บ่จักค่ะบ่าวนิว
อืม
แต่ว่าเฮาก็ซื้อเฮ็ดตามกำลังเฮานี่ล่ะค่ะบ่ได้ว่ามีเงินแล้วก็ซื้อตูมเดียวเลยจังซี่นะคะ
อืม
ก็ซื้อทีละโตมันออกลูกไปมันก็เป็นผลผลิตของเฮาจังซี่นะคะ
ทำดอกเบี้ย
แม่นค่ะ
แต่ว่าข้อดีคือเขาสิออกสู่ปี
ใช่แม่นค่ะแม่น
อ้าวเนาะ โอ้ได้ดอกเบี้ยดีกว่าฝากธนาคารนะครับพี่น้อง
เออแต่ว่าเพิ่นเพิ่นสมง่ายอยู่เด้สมเทื่อเดียวจังซี่ก็ติดจังซี่นะ
ครับ โอ้เอาใครสนใจใครอยากได้งัวก็
ค่ะ
ติดต่อเพิ่นไปนะครับ
ลองเขามาเมือง
พี่น้องเด้อ ครับเข้ามาเบิ่งก็ได้ ติดต่อทั้งทั้งเพจบ่ครับ
อ่าติดต่อทั้งทั้ง
Facebook
Facebook ก็ได้ค่ะ
ครับ Facebook ชื่อ
เราซื้อมุตาค่ะ
ครับ
หรือว่าเพจกับผู้จัดการแว้คนสวยนี่แหละค่ะ
อืมฮะเดี๋ยวมีปลาเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมปลาไปครับผู้จัดการพุ่นนะ
ค่ะ ปลาปลาสัน
แหล่งน้ำไปเบิ่งแหล่งน้ำไปเบิ่งปลาเพิ่นครับ พี่น้องเลี้ยงปลาพร้อม
บ่าวนี่กินปลาบ่มื้อนี้
ฮะ
กินปลาอยู่บ่
ผมกินปลาเสมอได้ผมเลยสลัด
<laughs> คักเนาะ
<laughs> หญ้ายังเขียวอยู่เลย
แม่น
ครับ โอ้โห
มันก็จะมีพอให้เล่มให้กินตลอดนะค่ะมันก็บ่ได้ว่าแห้งเลยจังซี่นะ
อืม
เพราะว่าทางนั้นแม่เพิ่นก็ปลูกอันเฮ็ดสวนหมกโม่เออมันก็สิพอมีปุ๋ยมีหยังไอ้ไอ้เคยหยังไอ้ยาไส้ของยาจังซี่นะ
อืม
เออ
โอ้นี่ว่าแรงน้ำงัวครับ
แม่นค่ะก็คือเพิ่นก็จะนี่ล่ะเพิ่นฮ้อนเพิ่นอยากน้ำเพิ่นก็สิลงมานี่เลยจังซี่นะคะ
ครับ
ค่ะปลา
เลี้ยงปลาพร้อม
ปลาหลายเด้นี่นี่แต่ว่ามันให้อาหารไปแล้วมื้อเช้ามันก็สิบ่ขึ้นมาติมันก็แดดนำ
บ่แม่นดอกปลาหลายก็ต้องเห็นต้องขึ้นมาไหมไปไปเบิ้งลองเบิ้งครับ
<laughs> มันสิขึ้นมาบ่ล่ะมันกินแล้วนะมื้อเช้านี่
อืมก่อนนะครับ ชีวิตชิวๆนะครับ พี่น้องคนนะช้าเลิกจักเมตรนี่ครับผู้จัดการนี่
ประมาณสามเมตรค่ะ
สามเมตร
แม่น
แรงนี่ก็มีน้ำทั้งปีเลยป่ะครับ
ทั้งปีเลย
โอ้ เวลาเพิ่นหิวน้ำมันก็สิย่างมานี่เอง
ลงเลยแล้วค่ะ
โอ้เลี้ยงแบบง่ายๆสบายๆเลย
แม่นคือบ่ได้ยากเลยอยากยามกลางเว็นจังซี่บ่มีไผเมืองไห้ก็บ่เป็นหยังอะนะคะ
เนาะครับเนาะ ครับถามมาในตอนเช้าก็ตอนแลง
แม่น
โอ้ง่ายดี
แม่น
เอาบัดยามหน้าฝนเนี่ยครับเพียงใดบัดนี้
ฮะ
หน้าฝนฝนตกเนี่ย
ฝนตกเพิ่นก็สิอยู่ส่วนมากเพิ่นสิอยู่ในป่าอันอันยางอะนะคะ
ครับ
ป่ายางมันมันก็บางเทื่อเพิ่นก็เข้าคอกเลยเองเลยจังซี่เพราะว่าคอกเพิ่นก็ใหญ่แฮงนะคะว่าแม่นบ้านสองหลังพู้นแล้วนั่น
ว่าเป็นสนามฟุตบอล
<laughs> เพิ่นก็สิพากันหลบฝนหลบหยังเองเพิ่นนั่นล่ะค่ะ
ฝนตกกับเขาคอก
ค่ะ เพราะว่า
กินหญ้าในคอก
แม่น เพราะว่าในหันก็จะมีอาหารไว้ให้เพิ่นนะก็สิเป็นหญ้านี่ล่ะก็สิรดน้ำไว้ให้เพิ่นจังซี่นะเพราะมันอ่อนมันหยังจังซี่นะ
อ๋อ ครับเกี่ยวหญ้าให้
แม่นค่ะ
โอ
ช่วงห้ญ้าหลายๆจังซี่ก็จะไปเกี่ยวหญ้ามาให้เพิ่นหอบหญ้าหอบอันนี้มาให้เพิ่นนะคะก็รถกระบะหนึ่งนี่ล่ะมาไว้เพราะ
บ่ครับ
ค่ะ
ตัดหญ้ามาให้
แม่น
โอ้ปลามีอยู่ตัวบ่อนจำแจมจำแจมนี่ครับ
ปลาหลายอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่ขึ้นติล่ะมันแดดทั้งมื้อเช้านี่ว่านหัวอาหารบักหลายหนึ่ง
ครับ กินอิ่มแล้ว
แม่น
ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเขาพักผ่อน
แม่นค่ะ เพราะว่าสานี่ตั้งแต่ตอนน้ำเพิ่นเพียงเอวอะนะก็เอามาลงประมาณ สองสามหมื่นตัวเลยเด้
ปานนั้นบ่ครับ
แม่นบัดนี้ก็หลังจากหันก็ทยอยเอามาลงเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ปลาหลายอยู่นี่ก็เทิงได้ขายได้เด้นี่หลายชุดแล้ว
ได้ขายแล้ว
แม่น
โอ้
ได้ขายแล้ว
บ่แม่นลอยออกหมดแล้วบ่สองสามหมื่นตัวบ่เห็นนี่
มันสิลอยไปไสล่ะ <laughs> เพิ่นเพิ่งอันไอเอาไปขายอาทิตย์ละหันนี่ค่ะ
<laughs> แม่นบ่ครับ
แม่นเพิ่นมื้อมันพอมาเอาตอนยามมื้อเช้าเพิ่นขายบ่แม่นได้ สองสามพัน อยู่บ่
โอ้ครับครับ
มันก็โตซ้ำนี่ล่ะค่ะซ้ำฝ่ามือแล้วก็ใหญ่กว่าฝ่ามือผู้จัดการนี่ล่ะ
ครับปลายังแน่ครับ
มีหลายปลาค่ะปลานิ่นปลาปากปลา หลายปลาจีนก็หลายอยู่นี่นี่
ครับผม
ค่ะ
ปลากระป๋องมีบ่ครับ
ปลากระป๋องเมื่อกินอยู่บ้านเด้อ หวายคือเว้ากวน
<laughs> อ้าว แกป้าพี่น้องเบิ่งครับประมาณนี้นะครับนะผู้สาวเบิ่งผู้จัดการเลี้ยงงัว
อืม ค่ะ
ครับ ก็
ชีวิตชิวๆเนาะค่ะเนาะ
ก็ถือว่าก็ก็ดีนะครับเนาะ
ดีค่ะดี
ดีก็ฝากเงินไว้ธนาคารเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ออกลูกออกหลานซุปี
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวสุดท้ายอ่ะอยากให้ อีหยังเว้าแนะนำฝากอีหยังถึงพี่น้องจักหน่อยนะครับ
ค่ะก็สำหรับผู้จัดการเนาะก็ เลี้ยงวัวนี่ก็เลี้ยงทีละโตค่ะเลี้ยงทีละโต ตอนแรกนั้นเลี้ยงตัวเดียวอีหลีเด้เลี้ยงทีละโตค่ะบัดนี้มันก็จะ เอ่อมีลูกเนาะมันก็ออกลูกมาจังซี่เฮาก็เลี้ยงตามกำลังเฮานะคะอย่างที่บอกกันแล้วว่ามีเงินก็อย่าตูมเดียวอะนะคะเลี้ยงทีละโตออกทีละโตจังซี่ ก็ใครกว่าเอาเงินไปฝากไว้ธนาคารแล้วมันก็บ่งอกบ่เงยนะคะเลี้ยงวัวว่ามันมันก็ได้กว่าจังซี่นะเทิงมันก็ได้ความสุขนำผู้เฒ่าก็มีความสุขไปนำ
ยัง
ก็เหมือนกับว่ามอบความสุขให้ผู้เฒ่านำนั่นแหละเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็มักเลี้ยงงัวนะ นี่ถ้าบ่มีเวลาเมืองจังซี่ก็ก็จะเป็นพ่อกับแม่ค่ะซอยเมืองจังซี่นะ ก็เป็นความสุขอีก เอ่ออย่างหนึ่งอะเนาะ มอบให้ผู้เฒ่าจังซี่นะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ อ่ะใครอยากได้งัวหรือว่าอยาก อันนี้ก็ สอบถามไปทั้ง Facebook นะครับเนาะ
ค่ะ
หรือว่าทั้งเพจนะครับพี่น้องเด้อเออทั้งช่อง YouTube ก็มีเด้อนี่
อ่าช่องผู้จัดการแหวคนสวยค่ะ
ครับ อ่ะฝากติดตามเป็นกำลังใจเพิ่นนะครับ
ค่ะ
ไปเบิ่งกิจกรรมเพิ่นเพิ่นสิพาปกติก็ชมสวน นะครับเนาะ ปกติพาชมสวนพาเลาะ
ค่ะมื้อนี้พาชมงัวค่ะ
ครับถ่ายไปทั่วทีปทั่วแดน
<laughs> ก็อย่าว่าจังสันเถาะก็ตั้งใจถ่ายอยู่เด้
อ่ะโอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณผู้จัดการครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> เอาขอบคุณพี่น้องนำด้วยครับที่ติดตามรับชมรายการ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีโอกาสมีเวลาสิไปถ่ายงัวมาให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อแล้วช่องหลักก็เฮ็ดถ่ายช่องเกษตรเกษตรอีสานยุคใหม่ครับ ไปพ้อกันอยู่ช่องนั้นก็ได้ครับพี่น้องจะลงคลิปทุกมื้อครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ